สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทรายก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาทำเทียนหอมกันค่ะ ซึ่งเรามาดูก่อนนะคะว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะในการทำค่ะ เราก็จะต้องมี เป็นตัวถั่วเหลืองไข่ถั่วเหลืองนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นตัวไข่ของ รำข้าวหรืออะไรก็ได้นะคะ ก็คือเป็นเบสที่เราไว้ทำเทียนนะคะ แต่ของทรายก็จะใช้เป็นตัว Natural Soy Wax นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะต้องมีเป็นตัว ไส้เทียนนะคะ แล้วก็จะต้องมีสติกเกอร์นะคะสำหรับติดฐานนะคะ จากนั้นเราก็จะต้องใช้เป็นภาชนะนะคะ ที่เพื่อนๆจะไว้ใส่เทียนนะคะ ซึ่งอาจจะหาจากแก้วนะคะที่บ้านก็ได้นะคะนี่ของทรายใช้เป็นเซรามิกนะคะ หรือใครอยากจะทำเป็นในรูปแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่หรือจะเป็นแก้วเล็กๆนะคะ ก็น่ารัก นี่นะคะ เป็นขวดแก้วนะคะ แล้วก็เราจะต้องมีเป็น น้ำมันหอมระเหยนะคะ ที่เราจะใช้สำหรับใส่ลงไปในเทียนนะคะ ก็จะแล้วแต่ กลิ่นที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ของทรายก็จะใช้เป็นกลิ่นที่มี Aromatherapy ก็คือออกฤทธิ์ในการบำบัดได้ด้วยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยค่ะ จากนั้นนะคะของทรายก็สำหรับใครที่ไม่อยากตกแต่งหน้าเทียนก็คือแค่นี้ แต่ว่าของทรายก็จะมีการตกแต่งเพิ่มโดยการใช้หินคริสตัลนะคะ อันนี้ก็ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเป็นดอกไม้แห้งนะคะสำหรับใครที่อยากจะตกแต่งหน้าเทียนให้สวยงามนะคะ แค่นี้ค่ะสำหรับ ใครที่ ก็ควรที่จะมีตัวไม้ที่เราจะใส่ ไว้ล็อกตัวก้านเทียนด้วยนะคะ อาจจะใช้เป็นไม้ไอติมก็ได้นะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการตกแต่งเทียนให้มีสีสัน เราอาจจะใช้เป็นผงวิ้งนะคะ ผงแบบผงสีนะคะ เพิ่มได้นะคะ อันนี้เป็น option นะคะ แล้วก็เราจะใช้เป็นแก้วแบบนี้นะคะ ในการที่เราจะแยกนะคะ ตัวเทียนออกมาผสมข้างนอกนะคะภาชนะสำหรับต้มเทียนนะคะ ของทรายก็จะใช้เป็นหม้อไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ก็จะใช้ได้ง่ายนะคะ ก็แค่เสียบปลั๊กแล้วก็รอให้ตัวเทียนละลายนะคะ โอเคค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ เราก็จะติดไส้เทียนนะคะ ลงไปในตัวฐานของแก้วกันก่อนนะคะ ก็จะติดไส้เทียนนะคะ แล้วก็เลือก ไส้เทียนให้มันพอกับขนาดของแก้วนะคะ วันนี้ได้อยู่นะคะ แล้วก็ ติดสติกเกอร์นะคะลงไป ลงไปในตัวถ้วยของเรานะคะ แกะก่อน การทำเทียนหอมนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เป็นการเปิดโหมดนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ของเรานะคะ การที่เราแบบเข้าถึงในเรื่องของ feminine energy นะคะ ก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วเราก็รู้สึกอ่อนโยนขึ้นนะคะ ที่สำคัญเนี่ยกลิ่นของ Aromatherapy ที่เกิดขึ้นระหว่างทำนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยสำหรับเป็นกิจกรรมนะคะ ที่ใช้ทำสำหรับคนที่รู้สึกอยากจะ หาอะไรทำนะคะ เพื่อที่จะผ่อนคลาย การทำเทียนหอมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ช่วยได้ค่ะ นี่เราก็จะแปะไปแบบนี้นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เราก็จะใส่ให้ครบทุกอันเลยนะคะสำหรับอันที่ไส้เทียนนะคะ มันอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันยาวเกินไปนะคะ เราก็จะค่อยตัดทีหลังได้ค่ะ เช่นอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ เช่นอันนี้มันยาวเกินนะคะ เราก็เดี๋ยวจะค่อยตัดทีหลังได้ หรือว่าใครจะตัดก่อนก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ ไม่ได้มีกฎอะไรค่ะ แต่ก็จะใส่ให้ครบทุกอันก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ ติด ครบทุกอันแล้วนะคะ เราก็เลย จะมาทำสเต็ปต่อไปนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องใส่นะคะ <coughs> ตัวล็อกเอาไว้ด้วยนะคะ ก็เพื่อที่จะทำให้ ไม่ให้เทียนของเรานะคะ ไส้เทียนของเรามันขยับนะคะ แล้วก็เราจะเริ่มต้มเทียนกันเลยค่ะ สายก็จะเปิดเตานะคะไว้แล้วก็ใส่เทียนลงไปค่ะ จะใส่เทียนลงไป ต้มนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่นะคะ น้องเขาก็จะค่อยๆละลายแบบนี้นะคะ การที่เราได้มองเทียนไขละลายเนี่ยมันก็เป็น ความสุขอย่างหนึ่งนะคะของเรานะคะ ไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่า แต่ว่า สำหรับทรายนะคะ แบบมันทำให้เรารู้สึกดีนะคะ รอน้องให้ น้อง ละลายให้ เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ นี่นะคะ ส่วนตัวเราก็จะมามิกซ์กลิ่นนะคะ กับ ภาชนะที่เราคิดว่าเราจะทำเป็นธีมนะคะ ทรายจะทำเทียนนะคะ เป็นธีม ของกลิ่นหอมที่มันเข้ากับตัวแก้วด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการเลือกกลิ่นให้มันเหมาะสมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่น มาเลมานะคะ ซึ่งเป็นแนวออกป่าๆนะคะ เป็นผืนป่านะคะ แล้วก็คิดว่าเราจะใส่ไปในตัวที่มัน จะเป็นตัวนี้ นะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่มันมีความเป็นแบบโบราณนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือน กลิ่นของชนเผ่านะคะ กลิ่นนี้กลิ่นฮุกกี้ ตอนนี้ก็จะเป็นกลิ่นแห่งความสุขนะคะของประเทศสเปนเนาะ เพราะเหมือนความเป็นฮุกกี้ ความเป็นสุขภาพ เขาเรียกว่ามีความสุขนะคะ ไซก็จะใช้แก้วที่มันมีความแบบว่ารู้สึก นี่สนุกสนานนะคะ รู้สึกแบบว่าโคซี่ รู้สึกแบบมีความอบอุ่นนะคะ ตอนนี้นะคะ นี้หวานมากๆเลยนะคะ เป็นเหมือนลายดอกไม้เนาะ ลายดอกไม้ ไซก็จะใช้กลิ่นที่มันมีความเป็นดอกไม้นะคะ เจ้าดอกไม้ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีกลิ่นด้วย นี่ ไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะหาตัวไม้มาคนก็ได้นะคะ เดี๋ยวไซขอไปอนุญาตไปหยิบไม้พายก่อน ก็จะใช้ไม้พายช่วยคนบริเวณที่น้องเขาติดขอบนิดนึงนะคะ ช่วยน้องหน่อย น้องก็ละลายเสร็จแล้วนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็จะเทใส่แก้วค่ะ ด้วยความที่ทรายจะเบนกลิ่นข้างนอกนะคะทรายก็จะเทใส่แก้วก่อน แบบนี้นะคะ แยกกัน แล้วเราก็จะหยดตัว น้ำมันหอมระเหยนะคะ ลงไป เดี๋ยว อันนี้ขอใช้เป็นกลิ่นนี้ก่อนนะคะ ก็จะหยดลงไปประมาณสัก 3-4 หยด โอเคนะคะ จากนั้นเราก็จะคนหอมมาก เราก็จะคนน้องนะคะ เข้ากัน หอมมากๆเลยเพื่อนๆ หอมแบบ ผ่อนคลายสุดๆนะคะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะ ทรายจะใส่เป็นผงทองลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตอนที่เทียนมันจุดแล้วอ่ะ มันจะดูสวยนะคะ เป็นความวิ้งวิ้งนะคะ นิดเดียวพอ ปุ๊บ นะคะ แล้วก็จะคนให้เข้ากันนะคะ นี่เขาก็จะมีความแบบอีสเตอร์นะคะ ตอนจุดออกมาจะสวยมากเลย ก็จะเทลงไปในภาชนะนะคะ อันนี้เมื่อกี้เราคิดไว้ว่าเราจะใส่อันนี้นะคะ เราก็จะเทน้องลงไปค่ะ นี่ทุกคนดูน้อง นะคะ เราอยู่ท่ามกลางแบบบ้านที่มันมีความอบอุ่น มีเตาผิงอะไรแบบนี้เลยนะคะทุกคน คือกลิ่นนี้ดีงามมากๆจริงๆ ค่ะเราก็ทำน้องเสร็จแล้วนะคะ ก็ จะเอา รอน้องนะคะ ตั้งให้ มันแห้งนะคะนี่มีอันนึงที่ แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะน้องเทียนของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกหินนะคะที่เราจะตกแต่งหน้าเทียนนะคะ โดยเราก็จะเลือกหินเนี่ยให้เหมาะเป็นธีมนะคะอันนี้ที่ทรายจะทำก็จะเป็นธีมของดินน้ำลมไฟนะคะ เราก็จะเลือกหินให้เหมาะกับตัวกลิ่นแล้วก็ตัวของ ธีมที่เราจะทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
Como que para preparar todo, ¿verdad? Y poder ir a pedir permiso para poder sacar.